เด็กนวัตกรรมเกษตรม.รังสิตก็โกอินเตอร์ได้ เพราะโอกาสดีๆที่ม.รังสิตมีเยอะนะ มาจะเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ เคปนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะนวัตกรรมเกษตรม.รังสิตค่ะ ตอนนี้กำลังลุยทำโปรเจกต์จบเลยค่ะ แต่ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ โอกาสดีๆ จากสถาบันจีนไทย แห่งมหาวิทยาลัยรังสิต จับมือกับมหาวิทยาลัยกุ้ยโจว ในโครงการ International Summer School Program ภายใต้ทุนรัฐบาลจีน ล่าสุดเด็กนวัตกรรมเกษตรอีก สิบห้า คนก็ได้รับทุนนี้ และได้ไปฝึกงานด้านการเกษตรที่มหาวิทยาลัยกุ้ยโจวเป็นที่เรียบร้อย ได้เรียนรู้จริง ได้ลงมือทำจริง ได้เรียนรู้นวัตกรรมเกษตรของจีน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ เทคโนโลยี ความล้ำสมัย และยังได้ไปศึกษาดูงานที่สวนผักผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นสวนกีวี สวนพลัม สวนพริก สวนแตงกวา และก็ได้ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจ ไม่ว่าจะเป็นสรีรวิทยาพืช การปรับปรุงพันธุ์พืช การเพาะพันธุ์พืช แล้วก็โรคของพืชด้วยค่ะ ที่ประเทศจีนให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเรียนในห้องเรียนและนอกห้องเรียนมากๆเลยค่ะ และทางรัฐบาลจีนก็มีทุนสำหรับผู้ที่สนใจด้านการเกษตร ทางมหาลัยนะคะ ก็พร้อมจะ support เราในด้านอุปกรณ์ ห้องศึกษา และคำปรึกษา ทั้งนี้นะคะยังมีในด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี แล้วก็อุตสาหกรรมการเกษตรนะคะ ที่แตกต่างกับบ้านเราด้วยค่ะ นอกจากเคปแล้วยังมีเพื่อนๆนวัตกรรมเกษตรอีกหลายคนที่ได้รับทุนนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่บรรลบ พี่ก้อง พี่ส้มปล่อย ขณะที่เราไปฝึกงานอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ พี่บรรลบก็ได้ศึกษาวิจัยด้านโรคของพริกนะคะ และได้ค้นพบโรคใหม่ในพริก งานวิจัยชิ้นนี้นะคะ ก็ได้รับการตีพิมพ์ในระดับนานาชาติเลยค่ะ ส่วนพี่ก้องและพี่ส้มปล่อยนะคะ ก็ได้ทุนการศึกษาได้เงินเดือนจากการฝึกงาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และยังได้กินฟรีอยู่ฟรีที่ประเทศจีนด้วยค่ะ ตัวเคปเองก็จะตั้งใจเรียนให้สุด แล้วก็จะใช้ชีวิตให้สุดยิ่งกว่า คือตอนเรียนนะคะ เราก็จะตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ ดังนั้นสิ่งที่เราได้จากโครงการนี้แน่ๆก็คือนำความรู้ด้านนวัตกรรมของจีนมาปรับใช้ แล้วก็ต่อยอดให้เหมาะกับสวนทุเรียนที่บ้านของเราค่ะ ส่วนนอกเวลาเรียนนะคะ เราก็จะใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนกัน แอบกระซิบนะคะ ได้ pre-order สินค้า Pop Mart นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาลาบูบู เบบี้ที หรือว่าสินค้าอื่นๆที่สนใจนะคะ แล้วก็ยังมีได้ไปทำกิจกรรมต่างๆ เรียนรู้วัฒนธรรมจีน แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยให้กับเพื่อนๆคนจีนด้วยค่ะ หลังจากที่เราไปฝึกงานที่ประเทศจีนนะคะ เราก็มีประสบการณ์ตรงในเรื่องของเทคโนโลยี นวัตกรรม แล้วก็การตลาดเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ เราก็จะนำความรู้ทั้งหมดนี้นะคะ มาปรับใช้กับธุรกิจที่บ้านของเรา แอบกระซิบนะคะ ถ้าไปเที่ยวที่จันทบุรีอย่าลืมไปเที่ยวที่สวนวรอัตนะคะ ความรู้สึกที่ได้จากทุนโครงการนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้พัฒนาทั้งศักยภาพตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ยังได้ connection ที่จีนด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอาจารย์หรือว่านักธุรกิจที่จีนด้วย ขอขอบคุณโอกาสดีๆที่ม.รังสิตจัดให้ ทั้งสถาบันจีนไทยแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต คณะนวัตกรรมเกษตรม.รังสิต ม.รังสิตไม่เคยหยุดสร้างโอกาสดีๆให้กับนักศึกษา confirm เลยโอกาสดีๆที่ม.รังสิตของเรามีเยอะนะ และหลักสูตรเรียนเราก็มีเยอะมาก น้องๆมาเรียนด้วยกันนะ